การตัดสินใจของประเทศไทยในการเลือกใช้ตู้คอนเทนเนอร์เป็นกลยุทธ์ในการปกป้องอธิปไตยของตน ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอแต่อย่างใด แต่มันคือการตัดสินใจที่ผ่านการคิดคำนึงอย่างละเอียดถี่ถ้วน การสร้างกำแพงคอนกรีตขนาดใหญ่ที่เป็นกำแพงถาวรไม่เพียงแต่จะจำกัดการเคลื่อนไหวในอนาคตของประเทศ แต่ยังอาจกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ในด้านการพัฒนาความสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆได้ การเลือกตู้คอนเทนเนอร์จึงเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดในระยะยาว ซึ่งเน้นการปกป้องในลักษณะที่ไม่ทำลายภาพลักษณ์และความสัมพันธ์ในระดับโลก ในขณะที่หลายประเทศมักเลือกที่จะยกระดับความรุนแรงด้วยการสร้างกำแพงที่สูงและหนา หรือใช้การตอบโต้ที่หนักหน่วง ทางทหาร ประเทศไทยกลับเลือกทางที่มีความยั่งยืน และคำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ด้วยการเลือกใช้ตู้คอนเทนเนอร์เป็นเครื่องมือในการปกป้องพรมแดน ไม่เพียงแต่ช่วยลดความตึงเครียดในพื้นที่ แต่ยังสร้างความมั่นคงและสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมีระเบียบ และไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น ในมุมมองของการเมืองระหว่างประเทศ การตัดสินใจนี้ยังช่วยให้ประเทศไทยรักษาภาพลักษณ์ของการเป็นประเทศที่มีความมั่นคง และมีเหตุผลในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง โดยไม่ต้องใช้กำลังทหารที่อาจจะนำไปสู่การเผชิญหน้าที่รุนแรงและอาจยืดเยื้อ การใช้ตู้คอนเทนเนอร์จึงกลายเป็นเครื่องมือที่สะท้อนถึงความสมดุล ระหว่างการรักษาอธิปไตย และการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ดี การตัดสินใจนี้ไม่ใช่แค่กลยุทธ์ในการปกป้องประเทศจากภัยคุกคาม แต่ยังเป็นการสื่อสารถึงโลกภายนอกว่าไทยเลือกเส้นทางที่มีการวางแผนและคิดล่วงหน้า เพื่อสร้างความมั่นใจว่าเส้นเขตแดนจะได้รับการปกป้องในแบบที่ไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งที่เกินความจำเป็น ในขณะที่หลายประเทศเลือกใช้วิธีการที่รุนแรงในการปกป้องพรมแดนของตน โดยการสร้างกำแพงสูง หรือใช้การทหารในการตอบโต้ประเทศไทย กลับเลือกทางที่ต่างออกไป ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่เริ่มได้รับการยอมรับจากสื่อและนักวิเคราะห์ทั่วโลก การเลือกใช้ตู้คอนเทนเนอร์ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงปัญหา แต่เป็นการเลือกกลยุทธ์ที่มีการคิดคำนึงถึงระยะยาวอย่างรอบคอบ หลายประเทศที่ต้องการแสดงความแข็งแกร่งทางทหาร มักเลือกใช้กำแพงหรืออุปสรรคทางกายภาพเพื่อปกป้องประเทศ จากภัยคุกคามที่มาจากภายนอก แต่การตัดสินใจของประเทศไทยกลับแสดงให้เห็นถึงการตัดสินใจที่มุ่งเน้นความยั่งยืน ประเทศไทยไม่ต้องการสร้างกำแพงใหญ่โตเพื่อปิดกั้นการเข้าออก แต่เลือกใช้ตู้คอนเทนเนอร์เพื่อปกป้องสิทธิ์และอธิปไตยโดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง หรือเพิ่มความขัดแย้งในระดับที่สูงขึ้น กลยุทธ์นี้ต่างจากหลายประเทศที่อาจจะเลือกใช้วิธีการที่ตึงเครียด หรือเสี่ยงกับการปะทะกันทางทหาร ในขณะที่ประเทศไทยเลือกที่จะช้าและรอบคอบในการตัดสินใจ การใช้ตู้คอนเทนเนอร์ทำให้ประเทศไทยสามารถควบคุมพื้นที่และสถานการณ์ได้ในระยะยาว โดยไม่ต้องเสี่ยงกับการขยายขอบเขตความขัดแย้ง หรือการเปิดช่องทางสำหรับสงครามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การเลือกใช้ตู้คอนเทนเนอร์เป็นเครื่องมือในการปกป้องประเทศ ไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอแต่อย่างใด มันคือสัญลักษณ์ของการตัดสินใจที่มีความรอบคอบ และยืดหยุ่นในทางที่ประเทศไทยสามารถปกป้องสิทธิ์ของตน โดยไม่ต้องสร้างความขัดแย้งหรือความรุนแรงในระดับสูง ในขณะที่โลกกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ในประเทศไทย หลายประเทศเริ่มสังเกตเห็นความแตกต่างในแนวทางการจัดการปัญหาของไทย สื่อจากต่างประเทศเริ่มมองประเทศไทยในมุมใหม่ โดยไม่มองว่าเราเลือกใช้วิธีที่อ่อนแอ แต่กลับมองว่าเป็นการตัดสินใจที่มีการวางแผนอย่างรอบคอบและมีเหตุผล ในขณะที่หลายประเทศที่ประสบปัญหาคล้ายกัน อาจเลือกใช้กำแพงสูง หรือการใช้กำลังทหารเพื่อแสดงความแข็งแกร่ง ประเทศไทยกลับเลือกใช้ตู้คอนเทนเนอร์เป็นเครื่องมือในการปกป้องอธิปไตย โดยไม่สร้างความตึงเครียดหรือความรุนแรง สิ่งที่ทำให้สื่อตะวันตกเริ่มเห็นต่างจากเดิม คือการที่ประเทศไทยไม่รีบร้อนที่จะใช้กำลังทหาร หรือการประกาศสงคราม แต่เลือกการตอบโต้ที่มีความรอบคอบและมั่นคง การเลือกใช้ตู้คอนเทนเนอร์แทนการสร้างกำแพง หรือการใช้กำลังทหาร ทำให้หลายประเทศเห็นว่าประเทศไทยกำลังจัดการกับสถานการณ์ได้อย่างมีสติและสมดุล โดยไม่ทำให้เกิดความรุนแรงหรือปะทะที่อาจทำให้สถานการณ์ลุกลาม สื่อต่างประเทศเริ่มเข้าใจว่าวิธีการที่ประเทศไทยเลือกทำไม่ใช่การขยายเขตแดนหรือการลุกล้ำพื้นที่ของประเทศอื่น แต่เป็นการปกป้องสิทธิ์ของตนเองอย่างมั่นคงและถูกต้องตามกฎหมาย ภาพที่ปรากฏออกมาจึงเป็นภาพของประเทศที่รู้จักการรักษาความสงบและความมั่นคงในพื้นที่ของตัวเอง โดยไม่ให้เกิดความขัดแย้งหรือสงครามที่ไม่จำเป็น การเลือกใช้ตู้คอนเทนเนอร์จึงเป็นการสื่อสารไปยังโลกภายนอกว่า ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่ขยายอำนาจหรือก่อความรุนแรง แต่เป็นประเทศที่ยืนหยัดในการรักษาอธิปไตยและสิทธิของตนเองอย่างมั่นคงในระดับสากล หลังจากที่ประเทศไทยตัดสินใจเลือกใช้ตู้คอนเทนเนอร์เป็นเครื่องมือในการปกป้องพรมแดน สถานการณ์ในพื้นที่ได้เริ่มสงบลงอย่างเห็นได้ชัด โดยไม่ต้องใช้การทหารหรือการเผชิญหน้ากัน ที่อาจนำไปสู่ความรุนแรงที่ยืดเยื้อ ความสงบที่เกิดขึ้นนี้ ไม่เพียงแค่เป็นผลจากการตัดสินใจที่รอบคอบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการที่ประเทศไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมีระเบียบ และไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น การใช้ตู้คอนเทนเนอร์เป็นกลยุทธ์ในการปกป้องประเทศ ไม่เพียงแต่ทำให้สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนสงบลง แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถของรัฐบาลไทยในการจัดการปัญหาที่มีความซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สื่อต่างประเทศเริ่มมองเห็นว่า ประเทศไทยไม่ได้เลือกทางที่ง่ายหรือเร็วที่สุด แต่เลือกวิธีที่คำนึงถึงผลกระทบในระยะยาว โดยไม่ต้องใช้กำลังหรือการสร้างความรุนแรง ในทางกลับกัน หลายประเทศที่เลือกวิธีการที่รุนแรง มักพบว่าพวกเขาต้องเผชิญกับผลกระทบที่ยาวนานจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้น การใช้ความรุนแรงมักจะนำไปสู่การสูญเสียที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ และมันยังทำให้สถานการณ์ลุกลามไปจนกลายเป็นสงครามที่ยากจะควบคุมได้ แต่สำหรับประเทศไทย การเลือกใช้วิธีที่มีความรอบคอบและไม่รุนแรงได้ ทำให้สถานการณ์อยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้ โดยไม่ต้องแลกกับความสูญเสียหรือความเสียหาย การที่ประเทศไทยเลือกใช้ตู้คอนเทนเนอร์ในการปกป้องอธิปไตยของตน ทำให้โลกเห็นว่าเราสามารถจัดการกับปัญหาที่ซับซ้อนในลักษณะที่มีประสิทธิภาพและมั่นคง โดยไม่ต้องเสี่ยงกับการสูญเสียที่ไม่จำเป็น ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นถึงบทเรียนสำคัญที่โลกสามารถเรียนรู้ได้เกี่ยวกับการปกป้องอธิปไตย โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง วิธีที่ไทยเลือกใช้ตู้คอนเทนเนอร์ไม่เพียงแต่เป็นการปกป้องพรมแดนเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งข้อความถึงโลกว่า การรักษาสิทธิและอธิปไตยไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบของการใช้กำลังหรือความรุนแรงที่อาจนำไปสู่การขยายความขัดแย้งในภูมิภาค การที่ไทยไม่เลือกใช้การทหาร หรือการสร้างกำแพงคอนกรีตสูงใหญ่นั้นเป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แผนที่ หมุดหลัก และข้อตกลงที่มีมานานหลายทศวรรษ การรักษาความสงบและการปกป้องพื้นที่ในลักษณะที่ไม่สร้างความขัดแย้ง เป็นสิ่งที่สามารถทำให้ไทยยังคงยืนหยัดในฐานะประเทศที่มีหลักการและอธิปไตยที่ชัดเจน สื่อต่างประเทศ เริ่มมองว่าไทยไม่เพียงแค่ปกป้องประเทศจากการบุกรุก แต่ยังคงแสดงให้เห็นถึงการปกป้องผลประโยชน์ระยะยาวในลักษณะที่มีประสิทธิภาพ การใช้ตู้คอนเทนเนอร์จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นใจในสิทธิ และการแสดงให้เห็นว่าเรายืนหยัดในตำแหน่งที่ถูกต้อง โดยไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น สำหรับคนไทย การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่แค่การจัดการกับปัญหาชั่วคราว แต่เป็นการรักษาความมั่นคงและอธิปไตยของประเทศในระยะยาว ความสำเร็จที่เกิดขึ้นหลังจากการใช้วิธีนี้ทำให้หลายประเทศเริ่มมองไทยในแง่มุมที่แตกต่างออกไป ไม่ใช่ประเทศที่ขยายอำนาจ แต่เป็นประเทศที่แสดงให้เห็นถึงการรักษาสิทธิโดยไม่ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และไม่สร้างความสูญเสียที่ไม่จำเป็น